สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ จะพามาชมเป็นตัวล้อ TE สามสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็น ขอบ สิบแปด นิ้ว กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ นะครับ เป็นงาน MK Sport นะครับ ตัวนี้เป็นสีโปร สองพันยี่สิบ แล้วนะครับผม รัดเป็นยางบางนะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนน่าจะ น่าจะไม่ค่อยไม่ค่อยได้เห็นทรงนี้เท่าไหร่นะ เราเอาล้อกว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ มาจัดยางบางนะครับ ยางน่าจะเป็น สองสี่สองแปดนะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดอีกรอบนึงแล้วกัน แต่เดี๋ยวตอนนี้ผมให้ดู ตัวล้อรอบๆก่อนแล้วกันนะครับ สวยมากๆเลยนะ มันยกมิติเนี่ย สวยมากเลยนะ แล้วรัดด้วยยางบางนะครับ ไปดูใกล้ๆดีกว่านะ ตัวล้ออย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ เป็นล้องาน MK Sport นะครับ ตัวนี้เป็นสีโปร สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ จะเป็นหยอดสีแดงนะครับ ปั๊มครบทุกจุดเลย ปั๊มก็คือตรงนี้นะครับ ครบทุกจุดเลย ตัวนี้เป็นล้อเบา Flowforming แล้วนะครับ เบาอยู่ประมาณ แปดกิโลกว่าๆนะครับ มิติก้านยกสวยมากๆนะ อันนี้เอาใส่ ดีแม็ก นะครับ แต่ลูกค้ายังไม่ได้มาเดี๋ยวผมผมเลยขอรีวิวก่อนนะ ตรงนี้จะมีหยอดแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นหยอดแดงคำว่า Japan ตรงนี้ มิติยกสวยมากๆนะครับ ตรงนี้มีความลึกเนี่ย ความลึกออกมานะครับ ประมาณนิ้วกว่านะครับ ลึกมากๆนะ ยางจะเป็นยาง Wanli นะครับ ลายจะเป็นลายไฟนะ ดูยางนะครับ เป็นลายไม่รู้ว่าเรียกลายไฟหรือเปล่า แต่มันสวยมากๆเลยนะ ยางจะค่อนข้างที่จะ oversize นะครับ อมขอบแม็กสวยๆเลยนะ อมขอบแม็กสวยๆเลยนะ เพราะว่าเพราะว่ายางตัวนี้จะเป็นเบอร์สอง เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับ เอ่อ สักครู่นะ ตัวนี้เป็นสองหกอ๋อสองหกห้าสามห้าข้างหลัง ตัวนี้เป็นล้อ ตัวนี้เป็นล้อหน้านะครับ ที่เห็นตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นล้อหลังนะครับ เป็นสองแปดห้าสามห้านะ ตัวนี้เป็นสองแปดห้านะ สามห้านะครับ อ่า อันนี้เป็นสองแปดห้า อันนี้เป็นสองหกนะครับ เดี๋ยวผมวางเทียบเลยดีกว่า ล้อเนี่ยมันจะกว้างเท่ากันนะล้อเนี่ยคือกว้างเก้านะครับเท่ากันแต่ยาง ตัวนี้นะครับจะเป็นสองหกห้าตัวนู้นจะเป็นสองแปดห้าสามห้าตัวนี้เป็นสองหกห้าสามห้านะครับ ดูแล้วเนี่ย มันจะแตกต่างกันนะความหนา ข้างซ้ายเนี่ยเป็นล้อหลังนะครับข้างขวานี่เป็นล้อหน้านะ ลองดูมิตินะ มันจะอมต่างกันนิดนึงนะครับ ตัวหก หกจุดห้าเอ้ยหก สองหกห้ามันก็จะอมระดับหนึ่งแล้วนะครับ ยิ่งเป็นสองแปดนี่อมแบบมิดๆเลยนะ อมสวยมากๆเลยนะครับยางบางกับล้อกว้างแค่เก้านะครับ ดูมิติการอมของยางนะ หน้าจะตรงมากๆนะครับทั้งหน้าและหลังเลย สวยครับ ข้างขวาสองหกห้าข้างซ้ายสองแปดห้านะครับล้อกว้างเท่ากันนะครับใส่ ดีแม็ก นะครับตัวนี้ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่แบบ ไม่อยากเหมือนใครมากนะก็ ลองเล่นตัวกว้างเก้าออฟศูนย์ดูครับเพราะว่าน้อยมากที่เอาไปใส่ตัวเตี้ยนะส่วนมากก็จะเจอในรถตัวสูงนะครับ โอเค ล้อตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ยางจะอยู่ที่ แปดเก้าพัน บาทนะครับ สนใจลองสอบถามได้เลยนะครับที่นครทรัพย์ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ